วันนี้มีกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ก็เลยปล่อย สิบเอ็ด โมงนะ แต่ว่าไม่ได้ให้กลับบ้านนะคะ ต้องไปร่วมกิจกรรม ทุกคนก็มารอนะคะ เสื้อฟ้ากับเสื้อลายๆนะคะ ผู้ชายนะคะ จะเป็นอาจารย์นะคะ ที่สอนพี่กันนะคะ เอ่อ ผู้หญิงนี่จะสอนวันอังคาร ผู้ชายจะสอนวันพฤหัสนะคะ ครูจะพาไปทัวร์นะคะ ไปเดินทัวร์ไม่รู้พาไปไหนนะ ทุกคนต้องไปนะคะ แล้วก็จะไม่ได้กลับมาที่ห้องแล้ว ไปเดินด้วยกันนะคะ ทุกคน ไม่รู้เขาจะพาไปไหนนะ เดินไปค่ะ ทุกคนก็เดินนะคะเนี่ย อากาศก็หนาวๆนะคะ แต่ว่าไม่มากนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ใส่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวตัวใหญ่แล้ว กล้องจะสั่นๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ดอกไม้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ในสวนบ้านนี้นะคะ ดอกไม้แดงไปหมดเลยนะคะ ไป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 ซอลกุนสกุนี่นะคะ สองคนพวกนั้นเขารู้หรือเปล่าว่าจะไปไหนใช่ไหมเขานำหน้าริ้วเลย ทุกคนกำลังเดินทางนะ <laughs> เหลือ พามาเดินเหมือนนัทนศึกษานะคะ เหมือนพาเด็กมาเดินนะคะ ไม่รู้จะพาไปไหนนะคะเนี่ย เส้นนี้พี่กันยังไม่เคยมานะคะ เก็บภาพต้นไม้มาฝากนะคะ ทุกคน โอ้โห ร่วงเต็มเลย เห็นไหมสวยไหม ดูสิเนี่ยปลิวมานะ ไม่รู้ดอกอะไร เซมซากุระ นาย นาย <laughs> ใหญ่วินดีอีเกะ วันนี้วันเกิดของอ่าอเล็กซานดรานะคะเนี่ยเดินอยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาพาเอาเค้กเอาอะไรมาให้นะคะ เอามาเลี้ยงเค้กกับส้ม Yeah <laughs> ท่านผสม หัวฟ้าวิลเลียม <laughs> มีแค่นี้เองอ่ะทำไมมีนักเรียนน้อยจังเลย ไปค่ะ เข้าป่าไปเลยนะคะ อิสโกเวลนะคะ เข้าป่า โอ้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 โอเค โอเค ให้ไปตรงนี้นะคะ ให้เล่นกิจกรรมอะไรไม่รู้นะ แบ่งกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มหนึ่ง อันนี้กลุ่มหนึ่ง นี่กลุ่มสองนะคะ เขาจะให้ดูนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้าง แล้วก็ให้จำนะคะ แล้วก็มาบอกคุณครูนะว่าจำอะไรได้บ้างนะ โน้นอีกกลุ่มหนึ่งไม่รู้เล่นอะไรนะคะ เหมือนแบบอะไรซ่อนหาสักอย่างนะ เหมือนมอญซ่อนผ้าเลยอะดูเดเดินนะคะทุกคน ไปใกล้ไม่ได้นะ เห็นไหม ทำกิจกรรมกันเยอะมากทั้งทั้งโรงเรียนเลยนะคะเนี่ย แต่ว่า วันนี้นะคะฝนจะตกนะคะ แต่ก็ยังมาทำกิจกรรม <laughs> ก็ดีแล้วนะไม่ร้อนนะ ถ้าร้อนนี่แย่เลย อากาศดีดีนะคะทุกคน เย็นสบายเลย นะคะเดินต่อไป เดินไปเดินมามาออกตรงคอมมูนนะคะ ตรงอันนี้จะเป็น มหาวิทยาลัยนะคะ ไม่รู้พาไปไหนเนี่ยยังไม่จบ มันยังไม่จบนะคะ ต้องเสร็จตอนบ่ายโมงสี่สิบห้านะคะ นี่นะคะจะเป็นมหาวิทยาลัย ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นหอพักนักศึกษาค่ะ เป็นกิจกรรมต่อไปนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะว่าจะทำอะไร สามนาทีนะคะ เอ้ย ten eleven เหรอ สิบเอ็ดแล้ว เออสิบสองช้อนช้อน สามนาทีนะคะ จะได้เท่าไหร่ แข่งกับทีมนู้นนะคะ ทีมนู้น ลงเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่มีส่วนร่วมนะคะมันถ่ายวิดีโอ <laughs> ของเราก็ได้เอ่อยี่สิบหกนะคะ ทีมนู้นแพ้นะคะ สนุกสนานกันไปนะคะ ดอกอะไรไม่รู้นะคะ สวยดี แดดเริ่มออกนิดนึงนะคะ ทุกคนดีใจนะคะ มาถึงโรงเรียนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเอ่อก่อกองไฟนะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็จะมีน้ำแจกนะคะ แค่น้ำนะคะทุกคน <laughs> วู้วู้วู้ โอเค โกโก้ เฮ้ย ไม่ธรรมดา <laughs> กรรมต่อไปนะคะ ให้เราโยนให้มันข้ามตรงนี้นะคะ โอเค อ้าว try สู่ใครนะ try try เอาเลย
Viklet ind i hinanden. Der var en.
อืม
Så den ene kan være rød, og den anden kan være hvid. Den ene kan have
นี่นะคะ มีก่อกองไฟนะคะ <laughs> ไม่รู้จะก่อทำไมนะคะ กลางวันนะคะ ตอนนี้น่าจะเที่ยงนะคะ เที่ยงวัน โอ้มีกิจกรรมหลายอย่าง นี่นะคะ คนจะนั่งพักก็พักไปนะคะ คนจะเล่นฟุตบอลก็เล่นไป คนจะโยนนี่ก็โยนไป เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเขาโยนยังไง ย่า มา มาเรียโชว์ มาเรียโชว์ นะคะดูนะ ฟิวอ่ะ อ่ะเดี๋ยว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  ย่า เอ้ย ย่า ย่า มีไอติมแจกด้วยนะคะทุกคน ไอติมนะคะ <laughs> โน่นทุกคนกินไอติมกัน ดูท่านะคะ ดูท่านะ ดูมาดนะ มาดมูเซินนะคะ ฮะ ว้าว กำลังเล่นฟุตบอลวันนี้พี่กันได้หน้าที่เป็นโกนะคะ มาแล้ว ไม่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 อย่า เดี๋ยวจะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ลูกบอลออกไปข้างนอกแล้วทุกคน จะเอายังไงล่ะตอนเนี้ย ไม่ไม่ไม่สามารถนะคะ ต้อง เราไม่ได้ต้องต้องออกไปข้างนอกเลยนะคะ อ่า
Nobody lives in this house.
ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
Player football.
Yeah, spille football. You okay?
Yeah, Bill. Yeah. Bill
<laughs>
from Rwanda. Yeah.
โกลัน
<laughs> Yeah. And Ukraine.
Yeah.
Alex.
เอ่อ Hvem er vil Hvem er vil
Veme.
Hvem er โอเค
Osman?
อุสมาน <laughs> โอเค สรุปวันนี้ก็ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ การจัด กิจกรรมของโรงเรียนนะคะ พอดีฟุตบอลออกไปข้างนอกก็เลยไม่ได้เล่นแล้วนะคะ พี่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ